ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีลงพื้นที่คุมเข้มและสร้างขวัญกำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนในพื้นที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตรีณรงค์ สวนแก้ว ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนรับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาของหน่วยพร้อมทั้งได้พบปะมอบสิ่งของบำรุงขวัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามชายแดนและเน้นย้ำให้เจ้าที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนให้คุมเข้มพื้นที่เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้ายาเสพติด และสิ่งของผิดกฎหมายตลอดจนแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย โดยให้หน่วยเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันการลักลอบการกระทำความผิดกฎหมายต่างๆและการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับ News24 สถานีประชาชน ธนกรเดวิดโชคชัยภาพข่าวสามารถเมฆเจดีรายงาน